สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบนะครับ Isuzu บรรทุกหกล้อนะครับในรหัส เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าสี่สูบนะครับเป็นรูปแบบ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ การจ่ายเชื้อเพลิงนั้นนะครับเป็นระบบ Euro Three นะครับ ซึ่งเสียดายนะครับในประเทศเราก็ล้าหลังกว่าในต่างประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าเป็นรถที่ออกใหม่ในยุโรปและในอเมริกาก็คงเป็น Euro Five แล้วนะครับ ซึ่ง แตกต่างกับบ้านเรานะครับซึ่งล้าหลังกับเขาถึง สองถึงสามยูโรด้วยกันนะครับ ครับเราก็วันนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบด้วยกันสองคันด้วยกันนะครับ คันนี้ก็เป็น เอ่อ เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับ ครับเราก็จะใส่ขวดนะครับใส่ขวด ตรวจความประหยัดนะครับ ใส่ขวดตรวจความประหยัด เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการตอบสนองความประหยัดนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับ ขวดนี้นะครับเป็นขวดขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูนะครับว่าระยะทางบวกเวลานะครับ จะ สิ้นเปลือง เชื้อเพลิงมากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับในระบบนี้นะครับเป็นระบบ Ngv tfc เจ็ด นะครับหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับ กินดีเซลหนึ่งลิตรสำหรับในกลุ่มของรถ ปิกอัพนะครับก็สำหรับรถใหญ่นั้นก็เป็นอัตราส่วน สิบสองต่อหนึ่งนะครับก็จะไม่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หรือว่าจะทำได้ใกล้เคียงหรือไม่นั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้มาเห็นกันนะครับ เอาอย่างนี้นะวิทย์เดี๋ยว ขวดขวดคันนั้นเล็กเดี๋ยววิทย์ขับคันนี้นำหน้าเรานะเดี๋ยวเราขับคันนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะขับรถไปด้วยนะครับและบันทึกวิดีโอไปด้วย อ่าคอมอยู่คันนี้ใช่ไหมเรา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 เซ็ตยัง
ติดไว้แล้วครับ
เซ็ตไปแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่า เซ็ต
เดี๋ยวเอาคอมวันนี้ผมจะไปตรงนี้
อ่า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 โอเคอ่าโอเคงั้นย้ายคอมมานี้เลย
ผมต้องแต่งตรงนี้
อ่า ครับเราก็วันนี้นะครับเราจะไม่มีการเตรียมการใดทั้งสิ้นนะครับก็ จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศ จริงๆเลยนะครับไม่มีการเมคอัพใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะให้ท่านผู้ชมได้เห็น การ set up การปรับแต่ง กันอย่างตรงไปตรงมานะครับผลเป็นอย่างไรก็จะ ท่านจะเห็นทุกขั้นตอนนะครับกับรถคันนี้นะครับเป็นรถที่ เพิ่งออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ วิ่งไปแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบสี่กิโลนะครับ ครับเราจะ ทำการ เซตใหม่นะครับ ขวดอยู่ท้ายรถนะครับณจุดนี้นะครับก็ ถ้าท่านผู้ชมเห็นก็ สังเกตให้ดีนะครับจะเห็นขีดสีส้มนั้นนะครับขีดหนึ่งก็คือหนึ่งลิตรนะครับ ซึ่งคันนี้เราเป็นขวดใหญ่นะครับซึ่งเราเลือกอีกคันหนึ่งเพื่อจะบันทึกภาพ นะครับก็จะเอาคันหลังนะครับเนื่องจากว่าเป็นขวดขนาดเรียวนะครับก็ จะได้เห็นผลได้มากกว่านี้นะครับ ครับ เราจะให้อีกคันหนึ่งนำหน้าไปนะครับ ครับ จริงๆแล้วนะครับเรา ทดสอบกันทุกครั้งนะครับเราก็จะใช้ เงื่อนไขของ การเปลี่ยนคันเร่งโดยไม่การเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าวันนี้เราออกมาด้วยกันสองคันนะครับเราจึงต้องขับไล่กันนะครับจะต้อง เหยียบคันเร่งนะครับช่วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในรถรุ่นนี้นะครับหลังจากติด ngv tfc เจ็ด นะครับก็ไม่จำเป็นต้อง เหยียบคันเร่งเราก็เปลี่ยนเกียร์ได้ถึงหกเกียร์นะครับ และก็หลังจากนี้นะครับเราจะขับเพียงเกียร์หกเกียร์เดียวนะครับตลอดเส้นทางนะครับ ครับในชีวิตประจำวันทุกวันนะครับ ngv Development ส่งมอบรถก็จะใส่ขวด ในลักษณะรถคันข้างหน้านี้นะครับ ในการวิ่งทดสอบในชีวิตประจำวันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้เราก็ ใส่ขวดเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นรถหกล้อนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับ ครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชม ได้เห็น ความเป็นจริงนะครับในการ ตรวจจับความสิ้นเปลืองนะครับก็ณขณะนี้นะครับเราก็จะ ใช้ในระบบ เอ็น จี วี ร่วมกับดีเซลนะครับดูว่าอัตราสิ้นเปลืองเป็นเช่นไรนะครับและก็เราจะทดสอบ ในรูปแบบนี้ไประยะหนึ่งและก็เราจะกลับไป ใช้น้ำมันเปล่าๆนะครับในการวิ่งนะครับเพื่อจะ ได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าน้ำมันเปล่าๆนั้นนะครับ ใน ห้ากิโลนะครับจะกิน มากน้อยเพียงใดนะครับและเปรียบเทียบกับห้ากิโลเหมือนกันกับการ ใช้ เอ็น จี วี บวกกับดีเซลนะครับเพื่อจะ ให้เห็นถึงความต่างนะครับ ครับสำหรับในการขับรถบรรทุกนะครับ ก็จะทำให้สะเทือนมากนะครับทำให้ผมเองนั้นนะครับ พูดด้วยเสียงสั่นเครือนะครับ เพราะว่ามันกระแทกนะครับ ไม่ใช่สั่นเครือจาก การกระแทกด้วยระบบอื่นใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะพี่วันครับวันนี้นายช่างใหญ่ของเรามาด้วยนะครับ ปกติถูกกระแทกแล้วจะสั่นเครือใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> นอกเรื่องแล้วนอกเรื่องแล้ว
รถมันกระแทกมันเลยสั่น
เอ๊ะจริงๆเราบอกสั่นเฉยๆก็ได้ไม่ต้องสั่นเครือก็ได้นะ
อ่าสั่นเฉยๆก็พอครับเสียงมันสั่นเพราะรถกระแทก
เออ
สั่นเครือเนี่ยคิดอย่างอื่นเลยนะ
เออ เดี๋ยวไปตีความไปใหญ่ อะไรเอ่ย
ไม่มีอะไร
ครับขณะนี้วิ่งไปแล้ว สี่จุดเก้า กิโลนะครับ เราจะมาดูกันนะครับรถคันหน้านะครับว่า สี่จุดเก้า กิโลนั้นนะครับน้ำมันยุบไปมากน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับรถบรรทุกนั้นนะครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่านะครับน้ำมันนั้นนะครับจะมีฟองอากาศ อยู่ในขวดมากมายเลยนะครับเพราะว่า เกิดจากน้ำมันที่ ไม่ถูกใช้แล้วย้อนไหลกลับมานะครับผนวกกับ รถที่มีความสั่นสะเทือนนะครับเพราะว่าเป็นรถบรรทุกที่ยังไม่มี กระบะโหลดน้ำหนักนะครับจึงทำให้รถมีความสั่นสะเทือนสูงนะครับ ฟองอากาศจึงเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับ เราคงยังใช้เกียร์หกตลอดเส้นทางนะครับ ขับกันในรูปแบบเกียร์ automatic เลยนะครับโดยที่ไม่มีการ เปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึง คำว่าแรงม้าบวกแรงบิดบวกนะครับจึงทำให้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเกียร์ในทุกรอบนะครับ และก็ขณะนี้ เป็นรถเบานะครับท่านผู้ชมก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะรถเบาก็น่าจะทำได้นะครับและก็ ที่เราทำกันมาแล้วนะครับรถหนักเราก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า ในกลุ่มของ รถบรรทุกนะครับ อย่างเช่น สองคันนี้นะครับปกติแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าหลังติด ngv tfc ก็ ขยับตัวไปไม่ต่ำกว่าสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับ ก็บวกไปแปดสิบแรงม้าด้วยกันนะครับ ครับในชีวิตประจำวันนะครับทุกวี่ทุกวันเราก็ พยายามจะสร้าง master car นะครับเพื่อที่จะให้ ท่านผู้ชมได้มาค้นหาความจริงกันนะครับ ในหลากหลายเรื่องราวนะครับที่ เราพยายามนำรถนะครับในรูปแบบใหม่ๆมาเพื่อให้ ท่านผู้ชมได้สัมผัสกันนะครับว่า หลังติดตั้ง ngv แล้วใช้ได้ดีมากน้อยเพียงใดและประหยัดสูงเพียงใดนะครับ เราคงเน้นกันเรื่องผลนะครับเราก็จะไม่เน้นในเรื่องของ เอ่อ การประชาสัมพันธ์นะครับ เราจะเน้นในเรื่องของ after เสมอนะครับ
รับเลยนะ ฮัลโหลครับผม เอ่อเฮียสันตอนนี้กำลังขับรถอยู่ครับ อ่าไม่ใช่ครับลูกน้องเฮีย